ตอนนี้เจ้า JCB นะครับ ขอความช่วยเหลือนะครับผมนะ เราก็ไม่ช่วยจะ กระไรอยู่นะครับผมนะ เดี๋ยวนี้เราจะไปช่วยเจ้า JCB นะผมนะก็เดี๋ยวเจ้าโคมัสึ130ไปละกันนะครับผมวันนี้ก็ชิวๆหน่อยละกันนะครับผมนะคลิปนี้ก็ชิวๆแหละเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลยครับผมนะสวัสดีครับเจ้า JCB เอ้ยไม่ใช่เจ้า โคมัสุตัวน้อยนะครับผมนะ อยู่กับโคมัสุ130นะเดี๋ยวเราไปเอา รถลากไปดีกว่าคนดูรถลากเราอยู่ โอ้โหอยู่ไหนวะ เอา นี่เลยอะนะครับผม reset แม่งเลยขี้เกียจ <laughs> วิ่งไปวิ่งกลับครับผม โอเคเดี๋ยวเราเอารถลากแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไป ทำงานช่วยเจ้าJCB นะครับผมแล้วก็ลอง VS ดูดิว่าการทำงานของ เขาจะเป็นยังไงครับหรือว่าเหมือนกันนะครับผมนะลองทำงานเปรียบเทียบกันดูนะครับนะโอเค นี่ครับผม คันแต่ละคันแต่ละค่ายความแตกต่างก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผมนะแตกต่างกันออกไปนะครับนะก็ ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผม แตกต่างกันออกไปนะครับ แฟบโอเค เดี๋ยวเจ้า โคมัสุมาขึ้นรถกันเลยสวัสดีครับนะ สวัสดีครับนี่ โอเค เร่งเครื่องกันเลย เร่ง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 ดิวิ่งเร่งดิเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยหลักกันไอ้เร่ง ว้าว เสียงไฮโดรลิกหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมนะ ตอนแรกมันยังมีอยู่นะแต่เดี๋ยวนี้หายแล้วครับผม คันนี้มีมองซูมด้วยวะเฮ้ย เดี๋ยวเราโคมาสู่นะไม่ได้ออกงานนานนะคนดูเนาะไม่ได้ออกงานนานเลยนะครับ นานน่าจะหลายเดือนเลยอ่ะหลายเดือนจัดเลยอ่ะ ลองเอาออกดูกันบ้างนะครับ เฮ้ยตกใจคน โอเควันนี้เอารถลากรถเกี่ยวมานะครับ โอเค แป๊บ จวดครับผมปึ๊บ เอาอะไรวะเนี่ย อะไรวะ ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นใจเย็นรอก่อนรอก่อนรอก่อนแป๊บนึง รอก่อนรอก่อนใจเย็นลูกพี่ใจเย็นโอ้โหอย่าเพิ่งบีบอย่าเพิ่งบีบ โอ้ยไปไปไปหนีหนีหนีเฝ้าหนีเฝ้าหนี โอเค รีบไปครับเรานี่รีบไปนะครับผม เดี๋ยวใจเย็นลูกพี่เดี๋ยวเฮ้ยมันขับเคลื่อนล้อหน้าทำไมล้อหน้ามันหมุนวะเนี่ย ฮะทำไมล้อหน้ามันหมุนวะก็ดู โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วกันนะครับผมนะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับนะ สวัสดีครับนี่เสียงหล่อนะครับผม อุ้ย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  ใจเย็นนะอย่าตกนะอย่าตกนะ โอ้ทำไมขึ้นเนินช้าอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้ยรีบไปหน่อยดิลูกพี่เอ้ย รีบไปรีบไปเฮ้ยขับช้าดิไปขับไกลๆนะผมนะเดี๋ยวรถแรงเขาจะเดินนะครับผม แล้วใครเอามันรถม่วงมาจอดตรงนี้ครับเนี่ย โอ้โห แล้วอันนี้รถม่วงมาติดแล้วคันพวกนั้นไปได้ไงวะรถพวกนั้นมันไปได้ไงวะคนดู งงว่ะ ขออนุญาตตัดหน้านะขออนุญาตนิสัยเสียนะ ขออนุญาตเลื้อนนะครับผมนะ ขออนุญาตเลื้อนเลยแล้วกันนะครับผม นี่ ยีดสามชา ยีด ยีดสามชาว่ะยีด สามชาจัด ยีด สามชา ยีดสามชาจัด สามชาโคตรลั่นเหรอรถเนี่ย โอเคครับไปเรื่อยๆครับผมนี่ไฟหน้านะครับผมโอ้ยไฟอันนี้ไม่มีนี่หว่ามีแต่ไฟหน้าไฟหลัง มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วลูกจ๋านะครับผม มาแล้วลูกจ๋าที่กูบอที่หนูอยากได้ นี่ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โหดู JCB <laughs> ตกไปอยู่ข้างล่างแล้วอ่ะหือ มาเดี๋ยวเราเจ้าโคมัสสึมาช่วยนะผมนะ โคมัสสึน้อยครับผมคันน้อยๆเองนะผมนี่คันน้อยๆนะผมนะคันน้อยๆนะผม ปอ เสียงอย่างเดียวก็คือ <laughs> เสียงไอ้นี้หายไปก็ดูเสียงปั๊มหายนะครับ เสียงปั๊มหายได้ยินแต่เสียงเครื่อง เดี๋ยวค่อยลงกันเลยแล้วกันนะครับ แวบโอ้เร็วจัดเร็วจัด เร็วจัดเร็วจัด เร็วจัดจัดเลย dumper เนี่ยเราจะขึ้นยังไงเนี่ย เชี่ยโคลนแม่งเต็มเลยวะมันออกไม่หมดสักทีวะ ข้าวก็ยังไม่ได้เกี่ยวเนี่ย แป๊บ ข้าวก็ยังไม่ได้เกี่ยวเนี่ยลูกพี่เอ้ย เทไว้กับขอบก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ เอา dumper โอ้โหเราจะ reset dumper ดีปะ แม่ง dumper แม่งขึ้นอย่างยากอ่ะคนดูมันคว่ำแล้วอ่ะ dumper ขึ้นยากมากอ่ะถ้ามันได้คว่ำแล้วอ่ะ อุ้ย ลองเอา JCB งัดขึ้นอีกสักรอบดิ JCB งัดขออีกรอบนะ ขออีกรอบแล้วกันนะทุกคนนะ ขออีกรอบนะ มันขึ้นยากมากเลยอ่ะ ดูอ่ะ มันงัดขึ้นแทบไม่ได้แทบจะเป็นศูนย์อยู่แล้วอ่ะ ขึ้นไป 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 แทบจะเป็นศูนย์อยู่แล้วนะทุกคนนะ ว้า ก็กลัว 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 ก็กลัวโอ้โห เอางี้เดี๋ยวเรา reset เราเลยก็ได้ ผม reset เลยผม reset เลยผมไม่ต้องอันนี้ reset แม่งเลย แต่ว่ามันจะไปเกิดที่นี่โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา ขับออกก็ได้ไป นะครับผมวิ่งข้ามไปแป๊บเดียวนั่นแหละ ไม่เป็นไรครับผมมันไม่เป็นไรอยู่แล้วเราวิ่งข้ามไป ไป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 พี่ไปไปไป จวดกันเลยจวดกันเลยนะครับผมแป๊บเดียวแป๊บเดียว นี่วิ่งถอยหลังแม่งเลย เฟี้ยวเฟี้ยววิ่งถอยหลังก็เฟี้ยวนิดนึง เชียนะผมนะมาแล้ว เจ้า เขาเรียกว่าโคมัสุ vs โคมัสุว่ะ dumper โคมัสุ vs โคมัสุนะครับผมนี่มันถึงจะเข้ากันดีเนาะทุกคนนะ เข้ากันดีเป็นปีเป็นขุยเลยนะครับผม เข้ากันดีเป็นปีเป็นขุยมันจะคว่ำอีกนะเว้ยลูกพี่ จะคว่ำอีกนะแม่งเลี้ยวโคตรยากเลยครับทุกคนครับ เชี่ย เดี๋ยว JCB จอดไว้กัน JCB จอดไว้ก่อนนะครับผม มา โอเคจวดเลยครับผม โอ้โหทำไมมันตักยากขนาดนี้วะเนี่ย มันใส่อันนี้ได้ปะมันใส่เจไอเขาเรียกว่าอะไร มันเขาเรียกว่าอะไรมันใส่บุ้งกีอันนี้ได้ปะวะคนดู ถ้าใส่ได้ดีเลยนะเนาะ ใส่บุ้งกีของ JCB เนาะ ใส่ได้ดีจัดเลย แต่อันนี้มันเร็วนะเร็วเอ้ย ผมว่าเท่าๆกันเลยนะ ความเร็วก็เท่าๆกันนะการตักการอะไรก็เหมือนกันเลยนะ แต่ว่าบุ้งกีไอ้ JCB มันจะตักง่ายกว่านะครับ เท่าๆกันเลยนะความรู้สึกนะ ว้าว งอดนี่อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ตักไปเทไปนู่นก่อน ไป อุ้ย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 ให้มันจมไว้ดิลูกพี่ให้มันจมไว้ดิ อย่างนั้นแหละ ลงนามาเหยียบ <laughs> ในนาเขาเลย เดี๋ยวกลางเดือนนี้เดี๋ยวผมไปนี่เลย กลางเดือนนี้เดี๋ยวผมเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวผม เขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวจะเกี่ยวข้าวเลยนะผมกลางเดือนนี้นะ เกี่ยวข้าวกันเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห พอ กูเลิกเล่นมึงกูเลิกเล่นพอกูเลิกเล่น แค่นั้นแหละ ไอ้เชี่ยมึงอะไรนักหนาวะเนี่ยโอ้โหมันไม่ไหวเลยนะเนี่ยมันเป็นแบบนี้น่ะมันไม่ไหวเลยนะเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้โหแม่งสะกิดเบาๆแม่งปิวเบิ้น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 พอขายขายขายจบขาย ขายทิ้งจบหกล้อมาหกล้อหกล้อ หกล้อหกล้ออยู่ไหนหกล้อหกล้อ หกล้อมา พอขายจบ หกล้อม่วงมา หกล้อม่วงมามึงมานี่หกล้อม่วงอยู่ไหน หกล้อม่วง นี่หกล้อม่วงมาจบพอ พอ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 จบ พอเลิก พอไปไหนก็ไป แม่ง <laughs> แม่งสะกิดเบาๆไม่คว่ำเลยอ่ะโอ้โห อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย เอ้โหทำไมพี่หล่อขับรถอย่างเงี้ย <laughs> อยู่เงี้ย โอ้ดูอ่ะคนดูดูอ่ะอยู่เงี้ย อยู่เงี้ยขับรถอ่ะจับพวงมาลัยอยู่เงี้ย <laughs> เย้แล้วพี่แกแบบไม่ปวดแขนเลยเหรอเนี่ยดูอ่ะ พี่หล่อพี่แกไม่ปวดแขนเลยเหรอวะเนี่ย ขอยัดเขินนะขอยัดเขินขอยัดเขินนะจูฮู ปูฮู จูฮูโอ้โหหนืดเลยว่ะตรงนี้ หนืดจัดเลยนะครับ เดี๋ยวเอามาตักตรงนี้ด้วยดีกว่าวะ เดี๋ยวไปตักตรงนู้นก่อนได้มา จุดระวังรถ โอเค ก็นาหนแรกครับผม นาหนแรกก็ไม่รู้จะเป็นยังไงครับก็ข้าวจะดีหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูนะครับ ข้าวจะดีหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาลองเกี่ยวดูนะทุกคน แป๊บนี่ โอ้ไม่ไหวอะขนาดนั้นพอแล้วจ้า ไม่รถไอ้นี่สะกิดนิดเดียวคว่ำอะ แมคโครสะกิดนิดเดียวคว่ำอะแมคโครหรือว่าแมคโครมันแรงเกินไปวะเขาดู แมคโครแรงเกินไปเปล่าถามจริง แรงเกินไปเปล่าถามจริง อ๋อ ค่อยๆงัดเข้ามา แป๊บโอ้เดือเดียงด่างว่ะ เดือเดียงด่างครับเดือเดียงด่างครับ เดือเดียงด่างครับผม หนักแล้วเนี่ยมันหนักตูดใช่ปะมันเดือเดียงด่างนี่คือมันหนักตูดใช่ปะ หนักตูดเนี่ยโอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเฮ้ยมันต้องลงลึกๆนี่มา ตักได้ทีละน้อยก็เอาครับผมนะ ตักได้ทีละนิดทีละน้อยก็เอาเว้ยเฮ้ยให้ได้58โอ้โห โอ้โห 58% 300% โอ้โห ตักได้น้อยมากเลยเนี่ย จวดครับผม อุ้ย เดี๋ยวเราลองไปลอกโคลนดูไหมลอกโคลนลอกคลองอ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลองดู เนี่ยมันตักได้ทีละน้อยอีกนะเนี่ย26% เองอ่ะอะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยฮัลโหล เอ้ยเทไม่โดน โอ้ เอา เดี๋ยว ขออนุญาตนะ ก็คนก็เริ่มหมดแล้วนะครับรถเกี่ยวน่าจะลงได้แล้วมั้งนะครับผมรถเกี่ยวน่าจะลงได้นะครับเดี๋ยวลองเอารถเกี่ยวมาทดลองเกี่ยวดูนะครับผมนะในประมาณอาทิตย์หน้านะครับทุกคนก็ คลิปนี้เดี๋ยวปิดไว้เพียงเท่านี้นะครับผมการทำงานเปรียบเทียบกับ JCB ก็ ไม่ต่างกันมากครับนะแทบจะเหมือนกันเลยก็ว่าได้นะครับผม นะครับผมนะประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคนชอบคลิปนี้กล้องใหม่ก็สวยเป็นเปล่าคนดูสวยเนาะแต่ว่ามันไม่ขาวนะครับผมนะเดี๋ยวผมลองไปหา skin tone อะไรที่มันสวยๆขาวๆก่อน มันแบบนี้มันไม่หล่อนะครับผมแต่ว่าคนหล่อมันก็หล่ออยู่แล้วนะ <laughs> โอเคเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม